หลังจากแต่งงานกันมาสองปี เฟิร์สก็เปลี่ยนไป
คุณครับ วันนี้ผมซื้อของมาทำอาหารด้วยนะครับ
คุณเฟิร์สไม่ต้องทำเองก็ได้นะคะ ให้เป็นฝีมือของฉันเองค่ะ
อย่าปฏิเสธผมเลยนะครับ ผมอยากทำอาหารให้กับคนที่ผมรักครับ
แต่งงานมาสองปี เฟิร์สไม่เคยทำอาหารให้ฉันกินเลย แต่กลับ
ค่ะ
ไปเข้าบ้านกัน
นี่เฟิร์สนอกใจเราจริงๆเหรอ เธอ มีอะไรจะบอกเขาไหม
เงินเดือนเขาออกแล้วนะครับ สองหมื่นบาท
เงินเดือนเธอสี่หมื่นนี่ ทำไมเหลือแค่สองหมื่นล่ะ
พอดีเพื่อนเขามีปัญหาเรื่องการเงิน เขาก็เลยให้ยืมก่อน แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพื่อนเขาไว้ใจได้ เขาขอไปรับสายก่อนนะ
หรือว่าผู้หญิงคนนั้นโทรมา
แนน พอดีเขามีงานด่วน ขอตัวก่อนนะ แนน ผมกลับมาแล้วครับ คุณบุตร คุณมาที่นี่ได้ไงครับ
คุณบอกความจริงฉันมาได้แล้ว
คุณครับ ผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณจะปิดบังเรื่องนี้กับฉันไปอีกนานแค่ไหน เฟิร์ส ทำไมคุณถึงไม่บอกฉันเรื่องแม่ของคุณ
หนู หนูเห็นลูกชายป้าไหมจ๊ะ ป้าหลงกับลูกชายของป้า ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ไหน
คุณแม่ มาทำอะไรอยู่แถวนี้คะ คุณแม่จำหนูไม่ได้หรอคะ หนูแนนแฟนเฟิร์สไงคะแม่
หนูรู้จักลูกชายป้าได้ไงจ๊ะ
ทำไมแม่ของเฟิร์สถึงจำฉันไม่ได้
คุณป้าคะ คุณป้ามาที่นี่ได้ยังไงคะ ฉันตามหาแทบแย่ กลับบ้านกันเลยค่ะ
คุณคะ คุณเป็นอะไรกับผู้หญิงคนนี้เหรอคะ
ฉันเป็นพยาบาลส่วนตัวของคุณป้าค่ะ เขาเป็นอัลไซเมอร์ คุณป้าจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ คุณเฟิร์สก็เลยให้ฉันมาดูแลท่านค่ะ
ทำไมเฟิร์สไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังเลย
คุณรู้จักคุณเฟิร์สด้วยเหรอคะ
ค่ะ ฉันเป็นภรรยาของเขาแม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่ไม่ได้ดูแลแม่ช่วยเฟิร์สเลยเรื่องที่แม่คุณป่วย คุณควรจะบอกฉันนะคะ เราจะได้ช่วยกันดูแลท่าน ไม่ใช่มาปิดบังฉันแบบนี้
ผมขอโทษนะครับ ผมคิดว่าคุณจะรังเกียจแม่ผม คิดว่าแม่ผมจะเป็นภาระ
เฟิร์ส กลับมาแล้วเหรอลูก แม่หาลูกให้ทั่วเลยนะ เฟิร์สลูก ผู้หญิงคนนี้สวยมากเลย แม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ความฝันของแม่คืออยากหาแฟนดีๆให้ลูกสักคน แม่จะได้หมดห่วงสักทีหนูจ๊ะ มาเป็นลูกสะใภ้ให้แม่ได้ไหม
ได้สิคะแม่
คุณป้าคะ ได้เวลาทานยาแล้วค่ะ
เฟิร์ส ฉันไม่เคยคิดรังเกียจ หรือมองแม่คุณเป็นภาระเลยนะคะ แม่ของคุณก็เหมือนแม่ของฉัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเรื่องร้ายหรือดี คุณต้องบอกฉันนะคะ ฉันพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
ผมขอโทษนะครับ ผมผิดเองที่ไม่ได้บอกเรื่องแม่ผมตั้งแต่แรก คุณรู้ไหม ว่าผมโชคดีที่สุดเลยนะครับ ที่ได้คุณมาเป็นภรรยา